สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีเมษนะครับ ประจำเดือนมิถุนาปีหกสิบนี้นะครับมาดูกันว่าการเงินการงานนะครับความรักสุขภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาลองดูใบแรกของชาวราศีเมษในเดือนมิถุนากันเลยครับ อ่านี่นะครับชาวราศีเมษนะครับช่วงเดือนมิถุนาได้เก้าดาบนะครับเก้าดาบมันหมายถึง ความวิตกกังวลนะครับจินตนาการนะครับขึ้นไปก่อนมันเป็นความวิตกที่เกิดจากการจินตนาการของเราความคิดของเราล้วนๆนะครับ ในรูปธรรมมันอาจจะไม่เกิดเพราะนั้นผมเชื่อว่านะครับเรื่องการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยมองไปใน ในรูปธรรมก่อนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ยังราบรื่น มีกินมีใช้ยังไงมันก็ยังดำเนินไปอย่างปกติไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นและมันร้ายลงนะครับแต่เพียงแต่ว่า รูปแบบของความคิดเราเนี่ยมันคิดล่วงหน้าไปแล้วว่ามันจะไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ทำให้เรา วิตกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ ชาวราศีเมษนะครับก็ต้องระวังเรื่องของความคิดนะครับในเรื่องของการเงินนะครับส่วน ความเป็นจริงเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ อ่ะมาดูอีกหนึ่งใบครับกับการงานของชาวราศีเมษ นี่ The World นะครับ The World The World นี่หมายถึงอะไรครับความอุดมสมบูรณ์นะครับการต่างประเทศการเดินทางไกลตกการงานนี่หมายหมายถึงอะไรได้ นะครับเดือนมิถุนายนนี้นะครับชาวราศีเมษก็อาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับการทำงานไกลๆหรือ มีเกณฑ์อาจจะต้องเดินทางไปถึงต่างประเทศเลยก็เป็นได้อย่างนี้นะครับการงานมีความก้าวหน้าดีครับปัญหาที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาก็จะดีขึ้นมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นในเดือนนี้นะครับ อุปสรรคอะไรก็ดูน้อยลงนะครับดูน้อยลงคนที่ตกงานนะครับถ้าตั้งใจครับหาได้แน่นอน The World มีกำลังครับ การงานค่อนข้างดีนะครับช่วงเดือนมิถุนายนนี้ สบายใจได้เกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ มาดูความรักกันครับ ความรักของชาวราศีเมษไม่ค่อยดีเลยนะครับ อ่า จะบอกว่ายังไงดี อันดับหนึ่งนะครับมองไปถึง คนที่มีครอบครัวก่อนนะครับคนที่ครอบครัวก่อนเป็นช่วงเวลาที่ต้อง ทนนะครับทนอยู่ ท้อแท้เบื่อหน่าย อยู่อยู่อยู่ด้วยกันด้วยความจำทนนะครับหรืออยู่ด้วยกันด้วยความอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขนะครับอาจจะต้องมีปากเสียงมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันต้องระมัดระวัง อ่ามันเป็นแค่เกณฑ์ทั้งฟ้างนะครับบางทีดวงของ ราศีประจำปีประจำเดือนอะไรเงี้ยมันอาจจะมาหนุนให้มันดีขึ้นกว่านี้แต่ถ้ามองแค่ใบนี้ใบเดียวเป็น ความรักที่ไม่แฮปปี้เลยนะครับอยู่ด้วยความจำทนอยู่ด้วยความเบื่อหน่าย ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะครับช่วงนี้ก็รอไปยาวๆนะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเดือนนี้แน่นอนนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปแสดงตัวว่ารักใครชอบใครนะฮะได้รับผลตอบมาที่ ตอบกลับมาที่ไม่ดีแน่ๆนะอาจจะหกอกหักได้อะไรประมาณนี้นะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพกันครับชาวราศีเมษ อ่าเจ็ดไม้เท้านะครับเจ็ดไม้เท้าก็ดี ดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งก็เหนื่อยนิดนึงนะครับ สุขภาพก็ต้องดูแลหน่อยเจ็ดไม้เท้ามันก็อาจจะเป็นนู่นเป็นนี่ได้นะครับแต่เป็นเล็กๆน้อยๆแต่เป็นและเป็นหลายๆอย่างเข้ามานะครับการต่อสู้การแข่งขันนะเจ็ดไม้เท้ามันหมายถึงการต่อสู้ ดูแต่คนที่ถือไม้เท้าด้ำหนึ่งนะครับแล้ว กำลังฝ่าฟันกับไม้เท้าอีกหกด้ำที่โผล่ขึ้นมานะครับ ถ้ามองถึงโรคภัยเนี่ยมันก็เหมือนกับมันก็อาจจะเป็นอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันเป็นเล็กๆน้อยๆก็จริงแต่เป็นหลายๆอย่างพร้อมๆกันก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะครับ อย่าประมาทการเดินทางเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะครับการทำคงทำครัวอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุที่มันเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้นะครับ ครับสำหรับ คลิปของชาวราศีเมษผมก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ยังพูดผิดพลาดอยู่บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ